สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องยายหนิงกกตูมค่ะ เช้านี้มาชมองค์ปู่สวยๆนะคะ ตอนพระอาทิตย์กำลังจะออก พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ สวยงามนะคะ ภาพนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ โอ้โห ภาพนี้ยิ่งสวยนะคะ สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห ให้ชมนานๆก่อน เป็นก้อนเมฆนะคะ เป็นก้อนเมฆแล้วก็เป็นท้องอ่าท้องฟ้านะคะ อ่า แล้วก็พระอาทิตย์ก็กำลังจะออกมานะคะ ทำให้สวยดูยังไงยังไงก็สวยนะคะ แล้วเราก็จะมาเดินดูดอกไม้กันนะคะ จะมาเดินดูสวนหย่อมนะคะ เช้านี้พาเที่ยวก่อนนะคะ อ้าวมาค่ะ เช้านี้มาเดินเที่ยวชมองค์ปู่กับสวนดอกไม้กับจ้าหนิงนะคะ ค่ะ วันนี้น่าชมด้วยนะคะ ปู่ก็สวยสวยนะคะ ก้อนเมฆก็เป็นใจเลยนะคะ สวยงามค่ะ โอ้ พระอาทิตย์จะออกแล้ว สวยจริงๆ นี่นะคะ ดอกไม้ก็สวยนะคะ โอ้โห สวยมากเลย ดอกไม้ตอนเช้านะคะ เป็นสีม่วง สีขาวสลับสีชมพูนะคะ สีม่วง สีชมพู สีขาวนะคะ โอ้ ดาวเรืองก็สวยจังเลย นี่นะคะ ว้าว ว้าว สวยจัง ว้าว หอนไก่ก็สวยนะคะ นี่นะคะ หอนไก่ก็สวยๆเลย ภาพรวม หอนไก่สลับสีด้วยนะคะ เป็นแถวสี แต่ละสีก็ปลูกกันเป็นแถวเป็นแถวนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้วนะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ สวยๆนะคะ โตแล้วดอกก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่นะคะ โอ้ นี่นะคะ เราจะดูภาพรวมนะคะ นู่น เวลา เอฟ ซี มา เอฟ ซี ก็ถ่ายรูปนะคะ ตรงหน้า อ้าว ปู่ปาริจิตด้วย อุ้ย ได้ออกแบบได้สวยนะคะ อ่ะ ลุงพลออกแบบได้สวยมากเลยนะคะ ให้ปู่ปาริจิตอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีดอกไม้นะคะ สถานที่แห่งนี้ นี่แหละ ถึงว่า ถ้าไม่ใช่ที่อยู่องค์ปู่ ก็มีอันที่จะให้เคลื่อนย้าย ค่ะถ้าเป็นใช่ที่อยู่นะคะก็มีอันให้สร้างได้นะคะ ค่ะก็เลยสำเร็จรุ่ร่วงในการได้ดีมากเลยนะคะก็องค์ปู่อยู่ที่นี่ มันก็ทำให้ ได้เคลื่อนย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ วังที่เกิดก็คือถ้าเราคิดก็คือ อยู่ที่กกอกนะคะค่ะแล้วก็จะมาอยู่ตรงนี้นะคะกกอกก็เป็นตำนานนะคะตรงนี้ก็คือปัจจุบันนะคะ ค่ะที่องค์ปู่อยู่นะคะ ค่ะที่แรกย่าหนิงตอนที่ตอนที่สร้างองค์ปู่ใหม่ๆย่าหนิงก็ฝันอยู่นะคะ ค่ะฝันเห็นองค์ปู่ยิ้มหัวเราะฮ่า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 อยู่นี่แหละ นะคะค่ะตั้งแต่อยู่กกอกนู่นนะคะตอนที่สร้างใหม่ๆเลยนะคะ ค่ะ ก็ นี่องค์ปู่ก็ตอนนี้ก็ยังยิ้มร่าเริงเลยนะคะรอยยิ้มออกมาโอ้โหคิดว่าจะเป็นรอยยิ้มที่ อ่าอบอุ่นนะคะที่อบอุ่นน่ารักค่ะ เมฆก็ออกมาสวยมากนะคะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ กำลัง จะออกแล้ว ก็เลยทำให้เมฆออกแบบสวยงาม นะคะดูฝั่งนี้ก็สวย ดูฝั่งนู้นก็สวยนะคะ บารมีนะคะนี่เขาเรียกว่าบารมีนะคะ ค่ะพวกเราก็เป็น บริวารนะคะซึ่งมาพึ่งบารมีปู่นะคะ ถ้าไม่มีองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ค่ะก็ ไม่มีที่จะ อ่า ได้นะคะค่ะแต่ก็ได้กับบารมีลุงพลด้วยแหละค่ะ บารมีลุงพลมาแล้วก็บารมีองค์ปู่ปาริจิตยิ่งมาใหญ่ เสริมบารมีลุงพลอีกเนาะค่ะก็เลยทำให้ เป็นงามอลามแท้อลังการ โอ้ดูสิคะ เอฟ ซี ค่ะ จะสวยอะไรขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูนี่แหละ วันนี้มันน่าชมนะคะวันนี้น่าชมมากๆเลยนะคะ เป็นลายท้องฟ้า เมฆนะคะเป็นลายเป็นจุดเป็นจุดนะคะจุดขาวๆที่จะออกมาก็คือพระอาทิตย์นะคะ ประดับด้วยดอกไม้ด้านล่างนะคะ ดูยังไงยังไงก็สวย ดูยังไงยังไงก็อบอุ่น ค่ะ องค์ปู่ปาริจิต ภาพนี้สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้โห
สวยจริง
เพราะว่ามีทอมีเมฆเด้
ๆใช่ค่ะ
เมฆมันออกมาสวย รับกับองค์ปู่ปาริจิตมันก็เลยสวย
นี่นะคะก็
นะคะ
เมฆวันนี้นะคะก็เป็นคลื่นๆนะคะ
อ่า ดอกนี้ก็เป็นดอกเล็กๆนะคะ ลืมชื่อแล้วไม่รู้ดอกอะไร ลืมแล้วสวยเหมือนเดิม นี่คือดอกผักกาดมาศนะคะ ออกดอกบานแล้ว โอ้ นี่ก็กำลังจะเริ่มบานแล้ว นะคะ นี่ก็จะเริ่มบานแล้ว นี่ ตัวนี้ออกเป็นสีเข้มหน่อย นี่ออกเป็นสีขาว นะคะ กำลังจะเริ่มบาน หมดแล้วนะคะนี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ช่วยชมโฆษณาให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ